ก็สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผมนายบอล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วแต่ กดเลย ไปแล้วก็ไปผมมีขนม ผมเล่นมีดไม่เก่งนะครับเยี่ยเยี่ยมากูก็ อย่าเกียนนั่งเลย
มากูล่ำหาย
ผมมากูก็ตายเลย อ้าวผัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
อุ้ย้
ไอ้เหี้ยตอง
นี่แน่นี่แน่
อ่ะไอ้ลุมอ่ะลุมอ่ะโอ้โห มึงอะไรมึงอะไร เขามีหน่อย ไอ้หมูอยู่ไหน ไอ้บักหมู ดีนี่เราเองไง ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรมึง
อะไรแล้ว
หลอยจังไอ้ควาย
อย่ามายุ่งกับเราดิ เรามาทำนี้เฮ้ยมานี่นี้มึง มานี่ดี ไอ้น้องรักกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไป ไปแหละ
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะเอ้ย
อุ้ย
ขอขวานดิ เอ้ยไอ้น้องรักเหี้ยไอ้มา
ดีดี เฮีย
เอาเหี้ย
โอ้ยยาย
สเต็ปอ่ะกำลังพูดเลยเหี้ยสเต็ปมีทองกูเฟี้ยว เฮ้ยสวัสดีน้อง
หลัง
ไอ้เหี้ยบอกทำไม
ไอ้พวกใครมีน้องกัน
มึงบอกทำไม
พี่โดด
มึงบอกทำไม
ผมลืมไงเห็นพี่โดดมาเลยพูดไปแล้วว่าหลังอะ
โอ้ยกำลังจะหลอยเลย โอ้โหที่สุดท้ายเจริญพร อยากไปเล่นมัมมี่อ่ะมัมมี่มีบอมด้วย
โอ้พี่มีปืนเอาผมไม่มีปืนเล่นกับมันเลย
บอมตีดูตำนานด้วย
ปืนที่ยิงได้ก็มีไม่กี่ปืน
ไอ้นั่นไงปืนในตำนานอ่ะไอ้ MP5
เฮ้ย มันก็ตำนานเกินไป
เฮ้ยหมาหมู่ไว้รู้จักว่าหมาหมู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ฟันโดนปลาผมอีกหรอก
เออ อ๋อเฮ้ยเกิดตรงนี้พอดีเลย
พี่หลัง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 เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหฟันไม่ตาย
โอ้ยอย่าใครนี่ โอ้ยอย่าใครนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยฟันไม่ตายไอ้หลัง
โอ้ยอย่าหลอย
ไอ้พวกไอ้คุย
เย่
สวัสดีนี่เราเอง เออ
เออ
สวัสดีนี่เราเองนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่ามายุ่งกับผม สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย โอ้ยมาเกิดอะไรตรงนี้
สวัสดีครับอย่ามายุ่งกับผมสวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีคร
โอ้ยโอ้ยัโอ้ย
บ สวัสดีครับ
โอ้ยอย่า
อยู่ไหนวะเนี่ย แน่ไอ้เหี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเด็ก สวัสดีครับ
โอ้ยอย่าหัวแตก
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยหลังพี่ เฮ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยอย่า หงาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครหวัดดี
สวัสดีครับอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยครับ
ใครเขาหวัดดีอะไร
สวัสดีครับ
ผมก็ว่าเสียงใครวะโอ้
มองเสียงกันหน่อยเด้รีบไปไหนแล้วโอ้ ไอ้จะรีบไปไหนมันติดแถวโบงไงวะ
หลังเลย
เอื้อ
ลอยอย่าลอยเขาอย่าลอยเขาอย่าลอยเขา
เอื้ออร่อย เอออร่อยโอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย
แน่แน่แน่อ้าว
โอ้ยอ่ะ หน้าหงาย
เอออ่างหงายเหมือนกัน สวัสดีครับ เต็มหน้าดิวัดดีอ้าวเก็บมีดทัน กระโดดได้ โอ้ยแสบหู เลือดมึงเยอะเลือดมึงเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอาพี่โอ้ยขอโทษขอโทษ
เอ้า เดี๋ยวเช็คก่อน เฮ้ย ว้าไอ้เหี้ยนี่จองฟันเลือด120ไม่ตาย เหี้ย เกาะวะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เดี๋ยวจะลองอีกทีแม่งฟันจะเข้าเท่าไหร่
เพื่อหลอยในหวายศาสตร์
เอ้ยมึงฆ่าน้องกูมึง ไอ้เหี้ยเรื่องมันเยอะไป ไก่ชอบกิน โอ้นั่งโอ้โห
น่าหงายไปที
เอ้ยไอคนเอ้ยไอคนที่ฆ่าตายเมื่อกี้มันเลือดเท่าไหร่วะเลือด20เลือด120มันไม่น่าจะ
นั่ง เล่นนั่งเล่นนั่ง คนไหนวะพี่คนนี้เหรอ
ไอคนที่ฆ่าไปเมื่อกี้เนี้ยไอ
เสื้อขาวเสื้อขาวเหรอ
ไม่ใช่ ไอ คนที่เกือบสุดท้ายคนที่สองอะ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยไม่โดน ไม่โดนวะ
เต็มหัวเลยไม่โดน เหี้ย ลงมาดิ โอ้โหอ้าว เหี้ยคิดว่าฟันโดน Holy shit Holy shit Holy
เฮ้ย ใจเย็นดิ ว้า
เอ้ยไอ้คายเหี้ยนี่ก่อนดิเลือดแม่งเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เลือดมันเท่าไหร่วะ อ๋อ120
120ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วทำไมกูฟันไม่ตาย หลังให้นม เหี้ยบอกเหี้ย่เนี่ย
ไม ทำอะไรพี่กูนี่
สวัสดีนม ไอ้นม ไอ้นมไอ้นมไอ้นมอย่าแทงหัวกู
ไอพี่ยก พี่ทำอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยตกใจ
อ้าว ไอ้นมไอ้นมไอ้นม ไอ้นมไอ้นมสวัสดีนม นมไอ้นมไอ้นมไอ้นม เหี้ย ไอ้นมไอ้นมใจเย็นไอ้นม
เฮ้ยอย่าเล่นจิ้มดิครับโอ้ยผมไปไม่ถูกเฮ้ยพี่จัดการพี่เลือดไม่มีเอางาหงาย
อย่างนี้แหละสัตว์เชียนดิ ไม้จิ้มฟันนี่มีประโยชน์นะครับผม ค่าย20ตัวเยอะจะหมดเวลาแล้ว ไม้จิ้มฟันอยู่นี่นะ
กูทำไปได้ยังไงเนี่ยไอ้ลูกพี่กูโดนแทงหัวใจอะ
เอออ้าว นี่กูจะโชว์ไม้จิ้มฟันโหดไม่ได้ใช่ไหม มานี่มานี่มานี่ไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาววันนี้เดี๋ยว
ลูกพี่โดนแล้ว
อ้าว
เฮ้ยลูกพี่ใจเย็นโอ้โหดูลูกพี่ดิ
ไอ้เหี้ยรู้ สะดุ้งสะดุ้ง เอาดิมายุ่ง
เฮ้ยลูกพี่เฮ้ยหงาย
เอ้ยอย่ามายุ่งกับเราสิเดี๋ยวอ้าว ไอ้แย่ไอ้
โอ้ ย
ไอ้กูโปเว้ยกูโป
ดูดูดู
กูโปกูโป โปตะ ไอ้แบบถือมีด
ขอดอกไม้หน่อย
มาแล้วเดี๋ยวขอจบคลิป
ผมไม่มีอ่ะ
เอ้ยบ๊ายบายคลิปหน่อย
ผมไม่เหลือเลยสักดอก
บ๊ายบายครับ